สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง ZeefOng นะครับ วันนี้เราจะมาสอน ทำสมุด อี เอ็กซ์ พี กันนะครับ อ่า มันใกล้จะถึง กิจกรรมคลาสเสริมกันแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะมาสอน ทำสมุดนะครับ เพื่อนๆคนไหน ที่ยัง ไม่รู้นะครับว่ามี quest นี้อยู่ก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องสร้างโนวิดมาก่อนนะครับ ที่ผมทำวันนี้ก็คือ ก่อน ถึงกิจกรรม สาม วันนะครับ สิ่งที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะมีเจลปี้หนึ่งร้อยอันนะครับ เอ่อในส่วนของผมอะ ผมจะมีเจลปี้อะ อยู่ในคาฟ้าอยู่แล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีเซนนี้นะครับ ก็ไปซื้อเจลปี้ที่ล่างพรได้นะครับ เนี่ยครับออกมานะครับ ที่ผมเปลี่ยนเป็น Channel หนึ่งในเมืองอิตลูดเนี่ยก็คือ ผมอะ จะเก็บเจลปี้นะครับ ไปขายเนาะจะมีพ่อค้าตั้งรับซื้ออยู่นะครับ อ่ามีคนใจดี เอ บี ให้ด้วย ขอบคุณครับ เนี่ยครับเราก็ตีเก็บนะครับ เก็บเลเวลจ็อบนะครับ ให้ได้ เวลหกนะครับ ทำไมถึงได้เวลหกเพราะอะไรครับ เพราะว่า เรา จะสามารถเปิดคลังได้ครับผม แต่เราต้องมีเซนนี้ด้วยนะ เนี่ยผมเก็บแค่สองอันผมพอละ แล้วผมก็จะเดินไปให้ พ่อค้าที่เขาตั้งรับนะครับ เนี่ยจะมีพ่อค้าตั้งรับอยู่ ผมก็โยนทั้งหมดเลย อ่ะพอผมโยนเสร็จแล้วปุ๊บผมก็กดรับตังค์ พอผมกดรับตังค์เสร็จ ผมก็ มีตังค์เปิด คาฟ้าแล้ว นี่ เจลปี้ผมอยู่ตรงนี้ ดึงออกมาหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ แล้วก็ เดินไปที่ เอ็น พี ซี แรกนะครับ แลกสมุดคูณเนาะ อันนี้เราได้มาใช้แบบฟรีๆนะครับ เขาไม่มีจำกัดนะ แต่จำกัดแค่หนึ่งตัวละคร ได้แค่ห้าเล่มนะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยแหละครับ ยากไหมครับ แค่นี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณครับ แล้วเราก็ไปกด ลบตัว ได้เลย เนี่ยครับ เรียบร้อย สามวันเจอกัน